แข้งลูกครึ่งยุโรปรายแรก เตรียมลุยทีมชาติไทย ชี้ชะตาเอเชีย หลังจากสมาคมฟุตบอลปลดมาซาทาดะ อิชิอิพ้นตำแหน่งแบบสายฟ้าแลบ และแต่งตั้งแอนโทนี ฮัดสัน กุนซือชาวอังกฤษ เข้ามาคุมทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ช้างศึกยุคใหม่ เตรียมเปิดฉากภารกิจสำคัญในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้วยการบุกเยือนศรีลังกา ความน่าสนใจคือฮัดสัน อาจดึง จูดซุนสับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 21 ปี เข้ามาเป็นแข้งลูกครึ่งรายแรกของยุคนี้ หลังมาดามแป้งเคยทาทามไว้ก่อนหน้า แต่ยังไม่ได้รับโอกาสในยุคอิชิอิ จูดเบล ผ่านการเล่นกับอะคาเดมี่เชลซี สเปน U21 และล่าสุดอยู่กับกริมสบี้ทาวน์ลีกทูอังกฤษ โดยเคยติดทีมชาติอังกฤษเยาวชนหลายรุ่น ก่อนมีโอกาสเปลี่ยนมารับใช้ทีมชาติไทย หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน มีลุ้นเห็นเขาประเดิมชุดช้างศึก ภายใต้การคุมทีมของแอนโทนี ฮัดสันในเกมฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้